สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้บรรยากาศยามเช้าค่ะ กิ่งไม้โหลนเลย พอดีให้พี่ผู้ชายข้างบ้านนะคะ เขามาตัดออกให้ เพราะว่ามันรกติดสายไฟข้างบนตรงนั้นนะคะ ก็เลยตัดออก ล่มเลยไม่มีเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงเช้านะคะ ลูกชายเพิ่งกลับมาจากเก็บน้ำยาง แต่ว่าแปลก มอไซค์ปกติมันจะขี่คันสีแดงแล้วได้คันนี้มานะคะ ขับรถตามมาบ้านรถตัวเองไม่เห็นเดี๋ยวไปถามดูว่าทำไมถึงไม่ได้ขี่รถตัวเองมา
แม่
คือได้ขี่รถพ่อใหญ่มาฮะ
ก็หนึ่งมันมือกลางทาง้
แม่มึงเอ ยขี่รถขี่จังไหนขี่จนน้ำมันเบิด
มันแรงอ่ะ
น้ำมันเบิดเหรอเบิดอยู่ไสบัดนี้
แม่แม่สารดูกลางบ้าน
ศาลตะปูกลางบ้านบัดนี้จูงไปบ้านพ่อใหญ่ติบัดนี้
เออเพื่อไปยังเบน
ความที่รีบเออเห็นบอเมื่อวานแม่ว่าให้สูบสูบไป
อืม ยัง
ก็เป็นคนนิสัยแบบนี้เหรอ
อืม
บัดเฮ็ดงานคือเฮ็ดดีแต่ว่าเรื่องในครอบครัวในชีวิตประจำวันเจ้าของคือบ่เรียบร้อย
อืม
มึงซื้อตะกร้าไปใส่นี่ไปหาอาหน้ามานอนหยังอยู่นี่
จะตัวยังไม่เห็น
ลูกคืนกูสิพาไปหากูสิดึงหูไปลูก
โอ้
อย่าทะลึ่ง
อืม
เสื้อผ้าเสื้อโตเจ้าของนี่มันหายนี่เจ้าน้อยค่อยมันก็หลุดเสียตัวนี้
ว่าหาย
เจ้าของเสียแล้วไปใส่
ไม่รู้ซ้ำ
เราได้ยินเสียงพัดลมทั้งบ้านดังวิงวิงอยู่นั่น
นี่คือถอดปลั๊กให้ถอดแล้วหน่อยมั่ว
อาบน้ำอีหยังผ้าเช็ดโตบ่เห็น
ไม่รู้ซ้ำ
อยู่ในตะกร้านั่นละผ้าเช็ดโตหายว่าซั่นว่า
ก็ดี
โอ้ยมันลืมพี่น้อง
เอาในขึ้นไหนมาไว้นี่
หูน้ำดอก
โอ้
เพิ่งกลับมาจากเก็บน้ำยางนะคะ
ลูกแม่กระต่าย
แต่ว่ามันมารอบนี้มันไม่ได้เอารถตัวเองมาบอกว่าน้ำมันหมดว่าซั่นนี่คือกิจวัตรประจำวันพี่แน็ก
แม่นึกว่าแมวตัวสีดำแบบไม่กินนกนะ
ไปรับจ้างเก็บน้ำยางช่วยตานะคะแล้วก็เก้าโมงก็เสร็จก็มาบ้านก็ต้องมา
เพิ่งนี้มีแต่ขนนกจนเต็มเลยอ้า
อาบน้ำซักเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าวุ้นจะไม่ทำให้เพราะว่าเขาโตแล้วเนาะหัดเขาตั้งแต่เล็กๆนะคะเขาก็เลยความที่เขาเคยชินเคยชินยังไงเคยชินที่แบบว่าทุกครั้งที่อาบน้ำก็ต้องเอาเสื้อผ้ามาซักด้วยจะเราจะไม่ใส่ตะกร้าให้มันเยอะเราค่อยซักนี่รถคันนี้เป็นรถตานะคะรถตัวเองน้ำมันหมดเราเฮ็ดจังไหนบัดนี้ซื้อไปใส่ใหม่บ่แนก
นี่ จะไปแค่ตรงนี้
เอาถังไปน้าเอาถังไปซื้อน้ำมันมาไว้น้ำหูแต่ขี่โอ้ยหลีเนาะโอ้ย ขี่จังไหนขี่จนน้ำมันเบิด
แม่ในหูเราแมวตัวไหนมันกินนกนี่
มีอะไรจะเล่าให้ฟังค่ะลูกชายไปได้นกเขามานะคะ <laughs> ไปได้นกเขามาแล้วเอามาเลี้ยงนะคะ <laughs> เพิ่งได้มาเมื่อวานเพิ่งเลี้ยงได้คืนเดียวตื่นเช้ามานกหาย กรงก็หลุดอยู่ข้างล่างมีแต่ขนเลยเนี่ยสงสัยแมวจะเอาไปกินแล้วมั้งนี่ขนหล่นเต็มเลย น่าจะเป็นแมวเพราะว่าแถวบ้านแมวเยอะนะคะไม่ใช่ว่าแมวเขามาเลี้ยงนะ มันมาอยู่เอง มันเป็นแมวจรจัด สรุป สรุปเหลือแต่ขนมัน มีแต่ขนนกนกเขาเด้พี่น้องเพิ่นอยากเลี้ยงนกเขา คือมาถอดซักให้เบิด
อืม เก็บรักษาเนาะ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรให้พามาชมบรรยากาศยามเช้ามาดูชีวิตประจำวันของพี่แน็กนะคะ พี่แน็กก็ชีวิตประจำวันก็จะประมาณนี้แหละตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะคะ
เรียกว่าในสิไปซื้อหัวอาหารนกไปเสามาก
ไปช่วยตาเก็บน้ำยางเก็บน้ำยางเสร็จก็ กลับมาบ้านอาบน้ำ ซักเสื้อผ้า ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ต้องหาร่องรอยนกมันไปไหน
นี่เป็นบรรยากาศ รอบบ้าน
นี่ขน นี่คือนักสืบบารอนแรมบงบอง
สิไปแค่น้องก็ยายจิตบ่
มันก็บ่รู้คือกันนี่เป็น
น้องยายจิตจะไปบ่สัน
เก็บแผ่นยางอยู่
เฮ็ดแผ่นยางออกดีบ่มื้อนี้
ไม่ออก
บ่ค่อยออกมันเอาเด้ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ไว้มาต่อกันคลิปหน้าค่ะ
ไม่ออก
ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปถ่ายข้างนอกนะคะก็ถ่ายนิดๆหน่อยๆกิจวัตรประจำวัน ของครอบครัวสายมันนะคะแต่ขาดตีเล็กนะคะอยู่แค่วุ้นกับพี่แน็ก ฝั่งนี้ก็จะเป็นยาง สต็อกสต็อกตีเล็ก <laughs> อะไหล่รถ ของเก่า ฝั่งนู้นก็ยางรถ ยางมือสองนะคะซื้อไว้มาเปลี่ยนให้เจ้ายออัศวิน โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ